kane Morakot นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวให้น้องหนุ่มแกะเลยครับผม อ่าถ้าใครสนใจนะครับ ตัวนี้ราคาหนึ่งดอกนะครับ ราคาไม่แรงนะครับผมราคา สองพัน นิดๆนะครับ สองพันเก้าสิบ บาทนะครับ ราคา สองพันเก้าสิบ บาท อ่านะครับ อ่านี่ครับผมไว้สี่นะครับ มรกตโครงปั๊ม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับไว้สี่นิ้วโอเคครับกระดาษนะนะอ่ะนุ่มครับเอาเดี๋ยวเอาลงตู้ลำโพงเลย อ่าเป็นตู้ บี วี นะครับ บี วี สิบแปด นิ้วของค่าย MP Power อ่านะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้แหละ ค่อนอ่าเดี๋ยวให้หนุ่ม ตัดขั้วใส่ขั้วเลย อ่าโอเค ถ้าตู้พร้อมดอกพร้อมดังนี่ราคาใบหนึ่งนี่ไม่แรงนะครับผมเดี๋ยว ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวผมให้แอดมินขึ้นราคาไว้นะครับว่าราคาหนึ่งใบ เท่าไหร่ถ้าใครสนใจก็สั่งได้เลย รุ่นนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดแม่เหล็กนี่ก็หนานะครับแม่เหล็กหนาดี เสียงกลางผมก็จะประกอบใส่ตัวสิบสองเป็น kane เหมือนกันมรกต Mark ทู เป็นโครงปั๊มเหมือนกันในส่วนของเรื่องราคานี่เดี๋ยวผม ราคาตู้สำเร็จเนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งทีนึงส่วนสำหรับดอกอ่า kane นะครับตัวนี้สี่ร้อยวัตต์ มรกต Mark ทู นี่ที่พี่ๆตามหากันเยอะสอบถามกันเยอะด้วยสินค้ามีแล้วนะครับเข้ามาดูได้เลยเลือกซื้อเลือกหากันได้ โครงปั๊มนี่ น้ำเสียงสุดยอดอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้ แต่ก่อนนี่ขายดีมากนะครับลูกค้าถามหาเยอะสิบสอง ตัวนี้ไว้สามนะครับก่อนที่เราจะประกอบตู้เสียงกลาง สิบสองนิ้ว อันดับแรกเราก็ต้องประกอบ network ก่อน network ก็เป็นของ ที เอ็น เอส รุ่นยอดฮิตเลยที่ประกอบตู้ลำโพง อ่าเดี๋ยวเราก็จะประกอบเลย ใช้เป็น อวัยวะส่วนหางของปลานะครับ <laughs> หางหางปลา <laughs> หลังจากที่ เราใส่แล้วเรียบร้อย งี้ อ่ายิงครับยิงครับเอาต้ามายิง อ่าเสียงกลางนี่ครับผมไอ้ก้นเขียวมรกต Mark ทู kane สี่ร้อยวัตต์ อิมพีแดนซ์ก็แปดโอห์ม sensitivity ก็ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ดี บี อ่ะนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบตู้เสียงกลางที่ใส่เสียงกลางใส่เป็น kane Morakot สิบสอง Mark ทู ครับส่วนแหลมก็เป็น driver ของ ที วาย ของ เอ็น พี อี มี network ด้วยหลังจากที่เราได้ทำการประกอบนะครับเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตู้ลำโพงนะครับของ mppower ที่ใส่ดอก สิบแปด นิ้ว kane Morakot นะครับแล้วก็ตัว สิบสอง นิ้วเป็นของ kane เหมือนกันเป็นรุ่น Morakot Mark ทู เหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองฟังน้ำเสียงกันว่าน้ำเสียงจะ เด็ดขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังกันครับ
ที่เคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อปีกลาง นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกาพรำเพอหาเหมือนวาจา สั่งคำ มองดูฟ้าภูเขาหน่วยใหญ่น้องมานังไอหวนพอกันหนึ่งตันครึ่งหนึ่งไว้พระพนาวันไอ้บ่หันไว้ใจขึ้นโคงลองกินคอยก็หน่อยก่อนใหญ่ยังอาต้องไอแนมใดก็บ่เห็น ว่าไรเรียกอ่ะ เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหล
อ่ะโอเคครับเป็นไงบ้างถ้าใครชื่นชอบนะครับตู้ลำโพงที่ใส่ดอก kane นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ร้าน Hippo Audio เดี๋ยวคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบคำถามให้กับลูกค้านะครับโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปกันครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ